อาราธนาศีลห้าแล้วก็อาราธนาปริตร
สาธุเจ้าค่ะ พิธีบังสุกุลท่านเจ้าที่การรุ่งศักดิ์ พุทธสีโล ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะเจ้าค่ะ ลำดับต่อไปเป็นพิธีเจริญพุทธมนต์ ขอกราบนิมนต์ท่านแม่ชีไมมณียาโซ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเจ้าค่ะ ทุกท่านประนมมือโดยพร้อมเพรียงกันนะเจ้าค่ะ เตรียมตัวกราบพระพร้อมกันนะเจ้าค่ะ เตรียมตัวกราบ กราบ กราบ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุมยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสร เนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณกัมมนังนิธิตัง
อามะ ภันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ วิปัตติปฏิภา ยา สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพ ทุกขา วินาสายา ปริตังบรูทมังคลัง วิปัตติปฏิภา ยะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยา วินาสายะ ปาริตังพรูธมังคลัง วิปติปฏิภา ยะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรคา วินาสายะ ปาริตังพรูธมังคลัง สมันตา จักวาเร สุ อาตราคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสา สุนันตุ สัคคโม คทัง สา เค กาเม จารุเป คิริสิขรตเต สันตาลิเค วิมาเน ทีเป ระเท จะคาเม ตารุวนาคาเน เคหวัตถุมิเคเต ภุมมา จายันตุ เท วา ชาลทลวิสเม ยัคขคันธพนาคา ติทันตา สันติเก ยัง มุนิวรวจนังสาธโวเม สุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมภทันตา